สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน โอ้ยเมืองสภาพเจ้าของแล้วคือเป็นตาย่านเนี่ยเนาะ ก็เป็นเช้าหน้าเต็มโตแล้วเนาะตอนนี้ แบ็กกี้มานี่เร็วไหนมา say hello หน่อยแจ็คกี้ แจ็คกี้ค่ะพี่น้อง พี่น้องเมื่อวานพาหมาไปหาหมอมาเนาะค่ะ <laughs> นึกว่าหมาเจ้าของในตัวเทิร์กทั้งสองเนาะค่ะพี่น้องตัวเทิร์กหนึ่งแม่หนึ่งค่ะพี่น้อง คือแจ็คกี้เป็นตัวเทิร์กเนาะค่ะ แบ็กกี้มานี่แล้วแบ็กกี้ แบ็กกี้ มาโชว์ตัวหน่อยเร็ว อันนี้แจ็คกี้แจ็คกี้เป็นตัวเทิร์ก แบ็กกี้เพิ่นเป็นตัวแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบ็กกี้มาเร็วโชว์ตัวหน่อยค่ะ ตัวดำได้ว่าเพิ่นเป็นหมาแม่ <laughs> ความสุขของเพิ่นนะ แบ็กกี้ หายหายกินน้ำบ่ กินน้ำบ่ อ่ะแบ็กกี้มาสู้ตัวหน่อยมา มา มาพี่มาพี่ มาหาป้าอันเนี่ยเร็วเออเออเออนี่ แอบป้าอันนึกว่าได้โตเทิร์กเจ้าเป็นตัวแม่ นี่ <laughs> ไปฉีดวัคซีนมาเนาะค่ะ พวกวัคซีนหัดวัคซีนอย่างนะ สวัสดีค่ะฟันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แหนมสิแหนมสิหอดสิบ่เห็นอู้นางนาง <laughs> แจ็คกี้ แจ็คกี้เอ้ยแจ็คกี้ <laughs> หาแต่แนวกัดแต่แนวเล่นค่ะพี่น้อง ไปมื้อนี้อันจะพา ออกไปเมือง เอาอันจะเอา compost อันเอาเศษอาหารออกไปไว้เนาะต้องเอาออกไปซุมื้อเนาะค่ะเอาไปใส่ถัง compost เนาะค่ะ แล้วอันก็จะพาไปเมืองต้นไม้อันน่ะ ต้นไม้น่ะมันติดหรือยังเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพาย่างเมืองสวนเนาะ สวนผักสวนหยังแล้วก็สวนต้นไม้หลังบ้านหน้าบ้านเนาะ อันปลูกต้นไม้ได้หลายแล้วนะคะ พี่น้องแต่ว่าต้องเริ่มต้องปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่า มันใช้เวลาเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ต้องดูแลรักษาเขาจะว่าให้เขาติดเนาะ ไป พี่น้อง พวกเศษอาหอกเศษอาหารอันก็จะเอาไป เป็นคอมพอร์ตหลังบ้าน ไปปะไปกับป้าอันไหม ไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ไม่ได้สนใจ <laughs> นี่ อันสวนผักอันเนี่ย สวนผักน้อยๆของเฮากะ เดี๋ยวบ่โดนก็ได้กินแล้วเนาะค่ะพี่น้องมันก็ใหญ่ไปเรื่อยของมันเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าพวกเฮาบ่ค่อยมีเวลาก็เฮ็ดทีละนิดละหน่อยอันนี้ผักคะน้า เริ่มใหญ่แล้วนะคะผักซี่เขาพี่น้อง ผักคะน้ากะเดี๋ยวค่ะ อีกจัก 3-4 มื้อก่อน ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนก็จะผัดเส้นเนาะ ผัดเส้นใหญ่แซ่บ อันนี้ผักชี ผักกงผักกาดเนาะ ผักกาดน้อย อันก็เฮ็ดหว่านๆ ถิ่มหว่านปะไปซั่นล่ะค่ะพี่น้อง พอเผื่อมันเกิดเฮาก็ได้กิน บ่เกิดแล้วก็แล้ว นี่ก็บ่ได้วอรี่อิหยังเนาะ ผักบุ้ง แต่ว่าอันนี้อันก็ปลูกน้อยๆ ไป จะพาไปเบิ่งหลังบ้าน ตะไคร้นะ อันกินหลายรอบละ อันว่า อันจะเก็บไอ้เฟือง พวกเฟืองพวกฝุ่นเนาะ เอามาไว้ใส่ผักใส่หยัง เดี๋ยวอันสิพาเอาคอมพอสไปทิ้งค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งต้นไม้เฮามันติดหรือยัง อันต้อง มื้อนี้บ่ได้รดน้ำเลย อันต้องตักน้ำจากสระซุมื้อเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตักน้ำจากสระมาหดซุมื้อ เบิ่งต้นแรกก่อน ต้นบักกูด อิหยังก็ใบบักกูดนี่ นางน่าจะติดหรือบ่ทันติดก็บ่ฮู้ แต่ว่าเฮาก็ดูแลไปเรื่อยๆ เนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวหน้าร้อนต้องเอาดินมาใส่เนาะค่ะ เพราะมันเป็นดินใหม่ ดินบ่ทันอยู่ กะบักพร้าวน้ำหอม ตัวพุ่นกะพร้าวน้ำหอมค่ะ แต่จริงมันกะอันว่าบ่ทันติดดอก แต่ว่าเฮาก็ต้องแหละ ช่วงนี้ช่วงใหม่ๆ เฮาก็ต้องดูแลไปเรื่อยๆ จะว่าเขาติดเนาะ อันนี้เป็นบักนาว บักนาวอิหยัง บักนาวเลมอน บักนาวพวงอิหยัง อันก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อันก็บ่ฮู้ว่านางจะติดบ่เนาะ อันนี้ก็บักม่วง บักม่วงตัวนี้ติดแล้วเนาะ อันปลูกได้ประมาณ ตัวนี้น่าจะเป็น 4 เดือนแล้วเนาะ อันมาตั้งแต่ชุดก่อน บักสีดากิมจู เป็นบักม่วงพันธุ์เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สีดากิมจู อันตัวนี้ต้นใหม่ที่มาพวกชุดหลังเนาะ ถ้าเบิ่งว่านางจะติดบ่ อันนี้บักพร้าวต้นนี้น่าจะติดแล้วเนาะ เนี่ย พร้าวต้นนี้ เป็นพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บักม่วงต้นนี้ก็น่าจะติดนะ เพราะว่ามันพร้อมกันกับบักพร้าว พร้าวน้ำหอมต้นนี้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นถังคอมพอส อันเดี๋ยวสิขออนุญาตเอาคอมพอสใส่ก่อน คือเฮาจะเอาไว้ถ้าเป็นฝุ่นปลูกผักปลูกผักเนาะค่ะเนาะ พวกเศษอาหาร เศษผักเศษหยังเนาะ เนี่ย อันจะให้เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง แนมเห็นบ่ เศษข้าว เศษผัก เศษหยังไปนี่ ขออนุญาตพูด อันก็จะเอามาเทซุมื้อเนาะ เพราะว่าเราบ่อยากเก็บไว้โดน เก็บไว้มันก็เหม็น แต่เราก็เอาออกมาเทซุมื้อ พ่อใหญ่นี่เกิดสองอัน อยู่ข้างในนำอันหนึ่ง แต่อันมาใส่ข้างนอกก่อน อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูค่ะพี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้เราก็กินหลายรอบแล้วเนาะ มื้อนี้บ่ได้รดน้ำตอนเช้าเนาะ เพราะว่าอันรดน้ำผักแล้วก็รดน้ำหน้าบ้าน ต้นไม้หน้าบ้าน อันนี้ขนุน หมากมี่ ลองปลูกเบิ่ง ตัวใดเกิดเราก็ได้กินค่ะ พวกตะไคร้ ตะไคร้นี่เกิดง่ายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันน่ะ รอบหลังเนี่ย พวกข่าตะไคร้ มีเวลาอันก็จะ มะม่วง เป็นมะม่วงพันธุ์หมดเลยเนาะที่อันปลูก มีเวลาอันก็จะ อันนี้ก็กล้วย กล้วยปลูกไว้หน้าบ้านก็มีเนาะ อันนั้นเป็นมะขามใหญ่ค่ะพี่น้อง ข้างล่าง เกิดบ่เกิดเราก็บ่ฮู้ เราก็ลองซื้อเขามาปลูกเบิ่งเนาะ กล้วยน้ำว้า แต่เป็นกล้วยน้ำว้าที่บ่ได้เกิดหลายรอบเนาะ แต่เรากลมันมาแล้วเราก็ต้องปลูกเนาะ บ่แม่นว่าปลูกเทื่อเดียวแล้วแล้วเลยเด้อค่ะ กล้วยน้ำว้า อันนี้มันเป็นกล้วยน้ำว้าที่บ่ยืนเนาะ อาจจะน้อยๆ แบบ คือทวดลาวเว้าให้ฟังเนาะ อันนี้ก็พลูค่ะพี่น้อง พลูอันปลูกไว้ เกิดก็ได้กิน บ่เกิดก็บ่ได้กินเนาะค่ะพี่น้อง หมายถึงว่า <laughs> คนเฒ่าเพิ่นกิน ข่า ข่าตะไคร้ ค่ะพี่น้อง อันตักน้ำสานี่ล่ะหด เดี๋ยวอันจะพามา อันนี้ คือดินมันเป็นดินใหม่เนาะ ดินปีเดียวมันฝนตกบางหนึ่งหั้น มันเป็นดินใหม่ที่ถมก่อนหน้าฝนจะมาแม่นบ่คะ ดินมันก็บ่ทันอยู่ ต้นดอกแค เก็บกินหลายรอบแล้วค่ะ อันว่ามันบ่ค่อยแซ่บคือแคขาวเนาะ หรือว่าเฮาอันเอาไปลวกแจ่ว แต่ว่าคันเอาไปแกงส้มมันก็อาจจะแซ่บอยู่เนาะ อันว่าเนาะ ตะไคร้ อันปลูกหลายอย่างแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าอันพยายามที่สิบ่ลงหลายแฮงบักม่วง เพราะว่าเฮาย้านเฮารักษาเขาบ่คุ้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือคันเขาตายเฮาก็สงสารเขาเนาะ คือแบบ <laughs> แต่ก็เท่าที่ปลูกมาก็ ตั้งแต่ปลูกต้นไม้บ้านหลังนี้มาก็มีตายไปบักนาวต้นหนึ่ง บักส้มโอต้นหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ต้นส้มโอมา ขนาดจำบ่ผิด อันนี้ส้มโอใหม่ที่อันซื้อมาซ่อม บักนาวต้นหนึ่ง บักส้มโอต้นหนึ่งเนาะที่มันตายไป อันนี้ชมพู่ค่ะ ยายหอบเฟืองขึ้นมาให้ใส่ จะแม่นเจ้าขยันหอบเนาะยาย อันบางมื้อ อันก็ไปหอบเอง อันหอบใส่หลายแล้วได้เพิ่นหอบถิ่มขึ้นมาให้อีก <laughs> ต้นบักส้มผู้ ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง คันเกิดก็ได้กิน อันนี้บักสีดาค่ะ อันนี้เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้อมในนี่นี่เนาะค่ะเนาะ อ้อมในนี่ แท้จริงเขาจะอ้อมใส่ลวดให้แค่สามเส้น บัดนี้อันมาซ่อมเองรอบหลังน่ะ อันน่ะใส่ให้ อันใส่ห้าเส้นเองอันเนาะ อันเฮ็ดผู้เดียว อันขี้คร้านเอิ้นเขามาซ่อมให้ เขาใส่เส้นข้างล่าง เส้นกลาง แล้วก็เส้นเทิงสามเส้น แต่ว่างัวมันนั้นสามารถยื่นปากเข้ามากินของเฮาได้เนาะค่ะ อันก็เลยเสริมเส้นที่สองกับเส้นที่สี่เข้าไป อันก็ดึงดึงดึง เฮ็ดจะว่ารอบผู้เดียวอันเนาะ เนี่ย ไปพุ้นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนั้นอันเฮ็ดอยู่ 4 ชั่วโมงผู้เดียวเนาะ อันดึงผู้เดียว ตอกผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าอันจ้างช่างเนี่ย จ้างช่างนี่ทั้งหมด หมดเท่าใด 13,500 เนาะ ทั้งค่าของค่าช่าง ค่าช่างนั่นเกือบ 7,000 เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาคิดซองละ เขาคิดซองละเท่าใดอันก็จำบ่ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพวกแผ่นที่มันเหลือ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เนาะ เพิ่นก็ปูนอิหยังมันเหลือ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ นี่ เห็นไหมคะ หมด 13,500 เนาะค่ะ เนี่ย ทั้งค่าช่าง แล้วก็ค่าเฮ็ดนี่ อ้อมในนี่ อ้อมหม่องงัวนี่เนาะ แต่ว่าลวดเส้นสองกับลวดเส้นสี่น่ะ อันอ้อมเองอัน เพราะว่าเขาอ้อมให้แค่สามเส้น บัดทีนี้งัวมันสามารถเข้าได้เนาะค่ะพี่น้อง เอาอันนั้นเข้าได้ เอาคอเข้าได้ อันนี้คือน้อยๆ เด้อค่ะ หน้าบ้านเฮาก็จะ เฮาปลูก คือปลูกต้นไม้ประดับแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันก็จะปลูก หน้าบ้านก็จะปลูกต้นทองอุหลอก ทองอุไร แล้วก็ต้นคริสติน่าเนาะค่ะ อันก็จะพยายามหาแนวอื่นมาปลูกเรื่อยๆ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือเฮาปลูกหลายแฮงก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง สงสาร สงสารว่าคันมันบ่เกิดแบบนี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีเวลาดูแลเต็มที่เนาะ เวลาปลูกอิหยังแต่ละอย่างเฮาก็ต้องดูแลเต็มที่ มึงสาค่ะพี่น้อง ดอกผักบุ้งมันบานเนาะ นี่ดอกผักกระเฉดมันเบิดแล้วเด้เนี่ย แต่ก่อนทั้งดอกผักบุ้งดอกผักกระเฉดบักหลายหนึ่งบานงามค่ะพี่น้อง สระอีพ่ออีแม่ลาวกลนไว้ตั้งแต่สมัยแต่กี้พุ้นล่ะค่ะ ธรรมชาติเนาะ อนาคตข้างหน้าคันอันได้มาอยู่บ้านประจำเลย อันจะซื้องัวจักโตหนึ่งสองโตไว้ถ้าเลี้ยงอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวทำเบิ่งก่อน ยากแต่นำสามีนี่แหละ ต้องแล่นไปหั้นไปแล่นไปนี่ <laughs> ยุ่งยากเนาะค่ะ คันบักพร้าวน้ำหอมอันน่ะตัวต้นนั้นมันติดแล้วเนาะอีกสองต้นเนี่ยเราก็ต้องท่าลุ้นว่านางสิติดบ่ คือเราปลูกซุอย่างปลูกไว้ถ้ากินเองเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย ปลูกไว้ถ้ากินเองแล้วก็ บ่อยาก คือคันเรามีดินมีที่มีหยังน้อยน้อยเราก็ปลูกไว้ถ้ากินเองเจ้าของบ่ต้องไปซื้อเขาเนาะ แต่ว่าคันเราบ่ขี้คร้านก็ถามเบิ่งว่าปลูกแล้วมันสิหมากบ่แค่นั้นแหละ <laughs> หมากก็กินอันนี้ หลังอันก็ต้องเคลียร์อยู่แต่ว่า อันเคลียร์ได้นิดนึงเพราะมันเหนื่อยเนาะค่ะพี่น้องงานมันหลาย ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวอันสิขออนุญาตเอาเฟืองนี่ใส่อันนี้ก่อน แล้วก็สิพาจักหน่อยสิพาย่าง ไปเบิ่งต้นไม้หน้าบ้านนำเนาะค่ะพี่น้องว่า อัน ปลูกต้นไม้ได้หลายปานใดแล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่เราก็ต้องดูแลอย่างดีในช่วงที่เรามาอยู่เราก็ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำแต่ส่วนมากอันก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกเนาะต้นไม้ซุอย่างที่อันปลูกอันบ่ได้ใส่ปุ๋ยแนวอื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตเอาเฟืองที่ยายเลาหอบขึ้นมาให้นี่ใส่ต้นไม้ก่อน อันใส่แล้วแหละแต่ก่อนเอาหญ้าออกหญ้าออกก็ใส่แล้วแต่ว่า แม่เลาหอบมาให้ก็สิใส่เนาะ ใส่ปกๆไว้ เดี๋ยวมันเข้าหน้าร้อนแล้ว มันก็เฮ็ดให้แห้งเร็วเนาะเวลาเรารดน้ำมันก็จะแห้งเร็วคันเราบ่ปกเฟืองไว้หลายๆแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่แล้วก็สิพาย่างไปเบิ่งทางหน้าต่อค่ะพี่น้อง เหนื่อยค่ะพี่น้อง เหนื่อยแดด วันนี้สิเข้าไปในเมืองที่จ่ายค่า โทรศัพท์แล้วก็สิไปแวะเบิ่งอัน เครื่องตัดหญ้านำเนาะค่ะ เครื่องตัดหญ้าแบบเบาๆแหน่เพราะว่าของยายเลาใช้นะ มันหนักโพด หนักโพดแล้วก็ อันแบก6 กิโลครึ่งเนาะค่ะ อันแบกตัดแล้วมันเหนื่อยเนาะค่ะพี่น้องเหนื่อยแรงบ่ได้ง่าย เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราสิไปหาได้แบบใดเนาะ ไป ไปตรงนี้ หน้าบ้านต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย แดดแรงอีหลีร้อน นี่แค่ว่า3-4 โมงเช้าเลยเนี่ย หน้าบ้าน อัน ถามว่าปลูกต้นไม้ได้หลายบ่ปลูกได้หลายแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่า เราก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆเนาะ มันเป็นอันนั้น ต้นทองอุไร พู้นก็ทองอุไรเนาะค่ะเนาะ พู้นทางพู้นก็ทองอุไรเบิ่งแต่หญ้ามันขึ้นอันก็เลยสิไป อันนี้ก็จะเป็น อิหยังก็คริสติน่าคริสติน่าเนาะคริสติน่านี่เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง มื้อเช้าอันก็รดน้ำหน้าบ้านนี่เนาะ เพราะว่า ต้นไม้แต่ละต้นที่เราลงดินเนาะค่ะมันต้องการ การดูแลรักษาเนาะ จั่งค่อย เอามาเสียบไว้ซื่อก็เกิดโหระพา ตัดออกเรื่อยก็แฮ่งงามเรื่อย จั่งค่อย อันพยายามที่แบบว่าปลูกเทื่อละ 10 20 ต้น อันก็ดูแลไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าคันเป็นหยังคันมันตาย เราก็เสียดายเนาะ ตั้งแต่ที่อันปลูกต้นไม้มานี่ จะตายประมาณสามต้นเนาะ ส้มโอตายต้นหนึ่ง บักนาวตายต้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกซ้อนขาวเนาะ เห็นบ่ หญ้ามันหลายล่ะ อันก็โศกเอาแต่หม่องต้นไม้นี่ออก แล้วก็เอาฝุ่นใส่ แต่ว่าสิโศกหมดเฮือนบ่ได้ อันนี้ นี่ก็สนหอมเนาะ ซื้อต้นน้อยๆมาสามต้น 100 เพื่อเราจะรักษา ว่านางจะเกิดหรือบ่เกิด เราต้องดูแลดีๆเนาะ ยอดอ่อนแบบนี้ออกน่าจะติดแล้วนะ อันว่า แต่ว่าเขาต้องการดูแลเอาใจใส่เนาะ สามต้น 100 สนหอม ทองอุไรสีเหลือง อันต้องหาแนวมาตัดหญ้าเนาะ อันนี้ก็คืออันทยอยปลูกไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าอันเหนื่อย เหนื่อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคริสติน่าหมดเลยเนาะ ยังน้อยอยู่ เนี่ย ไล่ปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลเขาอย่างดีเด้อค่ะ จั่งเขาสิบ่ตาย คริสติน่าที่อันซื้อมาเกิดหมดซุต้นค่ะ เกิดหมดซุต้น เบิ่งหน้าบ้านก็บ่ทันได้ สิลงต้นไม้อยู่ อันบ่ฮู้ว่า อันยังคิดอยู่ว่าอาจจะลงต้นคริสติน่ายาวไปแบบนี้ให้หมด เพราะว่าดินก็บ่ทันอยู่เนาะค่ะ กำแพงดินทั้งกำแพงมันกำลังอันนั้นลงอยู่ เราต้องเฮ็ดหลาย เคลียร์หลายอย่างเนาะ อันนี้ก็ต้นทองอุไรสีม่วง ทองอุไรสีม่วง ทองอุไรสีม่วง อันนี้ เบิ่งแต่ดินมันบ่ทันอยู่ น้ำไหลลงไหลหยังเนาะค่ะพี่น้อง เราเฮ็ดงานผู้เดียวเราต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ บางเทื่อ อันนี้ทองอุไรสีเหลือง ทองอุไรสีเหลือง แล้วก็ทองอุไรสีเหลือง ต้นไม้แต่ละต้นอันดูแลเอาใจใส่อย่างดีค่ะพี่น้อง มดก็หลายหลายเด้ บางเทื่อเราบ่ได้ใส่เกิบบูทก็ เนี่ย มันเฮ็ดผู้เดียวมันก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อันนี้กล้วย กล้วยจะเป็นกล้วยหอม กล้วยเต้า กล้วยอิหยัง บัดนี้ก็ต้นบักยม นี่ เราสิเอามาเกี่ยวหญ้าออกอยู่ บ่ทันมีเวลา ต้นบักยม อันนี้ก็กล้วย กล้วย กล้วย แล้วก็ทองอุไร ทองอุไร ตัวนี้เป็นทองอุไร อะไรนะเขาเรียก ทองอุไรมิกกี้เมาส์เนาะค่ะพี่น้องเนี่ย มันจะเป็น เนี่ย ดอกส้ม ส้มเหลืองเนาะ เดี๋ยวเวลา พวกทองอุไร มันใหญ่ไปหมดคันมันบ่ตายนะคะคันมันบ่ตายแต่อันจะพยายามดูแลอย่างดีบ่อยากให้เขาตายเพราะต้นเนาะ อันปลูกต้นไม้หลายแรงแต่ว่าตายไป3ต้นแล้วตั้งแต่ปลูกมา เดี๋ยวมันใหญ่เนี่ยจักปีสอง จัก2ปี3ปีนี่สิเหลืองม่วงไปเต็มเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันพวกอันคริสติน่านี่บ่ใหญ่เร็วดอก ก็เฮาปลูก ดูแลเอาใจใส่เขาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สามีนางกะ มีอันนางกะ แค่ว่าบางเทื่อนางจะซอยรดน้ำหน้าบ้านของต้นคริสติน่าแหน่น้อยเนาะ เพราะว่า นางเฮ็ดบ่เป็นค่ะพี่น้อง เราต้องเฮ็ดหมดซุอย่าง ต้องเอาหญ้าต้นไม้ต้องเอาฝุ่น ขี้งัวใส่ต้องเอาเฟืองมาใส่ คือคันเราปลูกหลายปานใดงานก็หลายปานนั้นแต่ว่าอันพยายามที่ว่า สิปลูกให้มันติดก่อนแล้วก็จะลงใหม่แบบนี้นะ ปลูกเดือนละ20 30ต้นติดพอมันติดเดือน2เดือนผ่านไปจั่งค่อยเราลงใหม่แบบนี้นะคะนะ ล้างเท้า เดี๋ยวจักหน่อยก็ต้องไปอาบน้ำเข้าไปจ่ายบิล โทรศัพท์ กล่องCCTV เนาะ รายจ่ายหลายค่ะแต่ละเดือน เดี๋ยวบักแตงโมก็สิได้เก็บแล้วแหละค่ะเดี๋ยวมื้อใดเก็บอันสิพาเบิ่งเนาะ บางเทื่อน้องหมาอันก็เขาขี้ใส่ใบใส่หยังมันก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งหน่วยใหญ่ล่ะเด้ค่ะพี่น้องหน่วยบักแตง ได้4หน่วยเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายบอกว่าถ้าให้ขวดมันนั่นน้ำตาลก็ยังค่อยเก็บเนาะ น้องหมาอันบางเทื่อก็ลักไปขี้ใส่ใบใส่หยังมันเนาะ ค่ะจังใดก็ต้องขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ โอ้ย เราอยู่ในฟาร์มเราก็ต้องทำความสะอาดเนาะหมายถึงว่า ต้องปลูกต้นหมอกต้นไม้เนาะค่ะอีกอย่างให้มันหอนมันหยังเนาะ ปลูกอีหยังพอเราปลูกได้ก็ต้องปลูกกินเองเนาะค่ะพี่น้อง คันมันเกิดก็กินบ่เกิดถ้าก็ซื้อเขาแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องถามว่าเหนื่อยบ่ปลูกเองเหนื่อยค่ะ แต่ว่าเวลาเห็นเขาเกิดเขาโตขึ้นเราก็มีความสุขเนาะ โดยเฉพาะพวกต้นไม้ต้นลายเนาะค่ะพี่น้องคันมันใหญ่มันเป็นลมเย็นในเฮาเฮาก็มีความสุขเพราะเฮาปลูกเองกับมือเจ้าของค่ะ บ๊ายบายค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอกินน้ำจะแก้วเหนื่อยแห้งทั้งเหนื่อยทั้งร้อน